นี้ เราอยู่กับ football Manager สองพันสิบห้า นะฮะ เป็นภาคกลับนะครับ เกมนี้นัดนี้นะครับ ผมคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมจะเจอกับบริสตอลซิตี้นะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วง ปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับ อีกประมาณ ห้า ปีนะครับขณะตอนนี้นักเตะในทีมค่อนข้างจะเป็นตัวเกิดใหม่กันเกือบหมดแล้วนะฮะ นัดนี้ผมเจอบริสตอลนะครับบริสตอลค่อนข้างจะเป็นทีมที่ แต่ละครึ่งนะครับ ช่วงระหว่างครึ่งแรกกับต้น ครึ่งหลังกับท้ายครึ่งหลังเป็นทีมที่เสียประตูค่อนข้างมากนะครับ เพราะฉะนั้น เปิดเกมมาเกมนี้ผมเล่นในบ้านนะครับ ผมก็อาจจะเล่นคุมสถานการณ์ก่อนนะครับแล้วสักพักค่อยเดินหน้าบุกนะครับผม เดี๋ยวผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ นะครับ ก็ก่อนจะถึงการแข่งขันก็คุยเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับบอร์ดนิดนึงนะก็ต่อสัญญา ไปอีก สี่ ปีนะครับจนถึงปี สองพันสามสิบสอง นั่นเองนะครับผม ก็ก็จะถึงการแข่งขันนะฮะนัดนี้ผมเล่นในบ้านนะครับ ก็จะเล่นแผนประจำตอนนี้ก็คือเล่น สี่ สี่ สอง คลาสสิกอยู่นะฮะ ก็ก่อนการแข่งขันก็จะกด Quick Pack ให้ผู้ช่วยช่วยจัดตัวนะครับว่า ผู้ช่วยเสนอตัวแบบไหนมานะครับ ก่อนจะลองจัดใหม่อีกทีนะฮะ ตอนนี้เดเคอายังเป็น เป็นมือหนึ่งแต่ก็ ค่อนข้างรั่วฮะ จริงๆไม่อยากเอาลงอยากจะลองเปลี่ยนตัวอื่นอยู่บ้างนะครับ ลองปรับดูก่อนฮะ เอาว่าเอาใครที่บ้าง โอเค เอาเด็กฝึกสโมสรฮะ นาธานโป๊ปนะฮะ ยานโอบักเป็นสำรองไปนะครับ ฟูลแบ็กขวา เปลี่ยน ฟิปโปโมโลลงครับว่าฟิตกว่า ฝั่งซ้าย ลูกชอ อายุเยอะแล้วเล่นในบ้านยังพอไหวนะครับ เซนเตอร์ฮับ มิคิวขวา สตีฟดอท ความฟิตไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ ขอดูตัว ซ้ายว่ามีใครอยู่ไหมอ๋อไม่ค่อยฟิตกัน โอเค จัดตามนี้คู่หน้า เจนิสเบิร์ก โอเค เอาโคดัก ดาวยิงฝรั่งเศสเล่นดีกว่า เดี๋ยวลองปรับเพราะ สองตัวนี้เล่นคู่กันไม่ค่อย work เท่าไหร่ แต่สี่ดาวครึ่งทั้งคู่ฮะ เดี๋ยว จัดตัวเสร็จแล้วนัดนี้ ก็ กดเข้าเกมแข่งขันเลยฮะ การแข่งขันนะครับ วันนี้บริสตอลนะครับมาในระบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ผมเล่น สี่ สี่ สอง นะครับผม ก็คือ สี่ สี่ สอง vision เจอกันนะครับ ทั้งสองแบบนะครับ คำสั่งเรื่องของการประกบผมให้ผู้ช่วยตั้งไว้ตั้งแต่ก่อนแข่งแล้วนะครับ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไร นี่ก็ให้คุยกระตุ้นลูกทีม motivate ก่อนแทนผมไปเลยนะครับเล่นไม่ต้องเสียเวลากดนะฮะ เกมนี้เล่นในบ้านบริสตอลเป็นทีมที่ ก็พอยิงได้เสียประตูก็พอประมาณเรา control ไปก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวพอ สิบห้า นาทีแล้วเดี๋ยวเราค่อยลองเพิ่มไปเล่นบุกดูเอาละเข้าแข่งเลยครับ เอาแล้วครับ แล้วก็สิ่งที่รอคอยก็มาถึงฮะ ได้ประตูขึ้นนำแล้วครับผม จาก ปีกขวาเปิดเข้ามาให้ปีกซ้ายเข้าฮอสครับ แล้วตอนนี้ก็กำลังจะเข้านาทีที่ สิบห้า นะฮะ ผมก็จะ ปรับแผนการเล่นนะครับผม ตามที่ มองไว้ว่าทีมนี้เป็นทีมที่เสียประตูช่วงเวลานี้เยอะนะฮะ เราขึ้นนำแล้วแต่ผมต้องการอีกสักประตูหนึ่งนะครับผมเพื่อที่จะลงไปเล่นคุมสถานการณ์นะครับผม ผู้ช่วยยังไม่มีคำแนะนำอะไรนะครับ ก็ปรับแท็กติกก่อนนะครับ ตอนนี้ฟันเดอร์เบกฮะ ช่วงบั้นปลายแล้วเหมือนกัน ช่วยไลน์กิ๊กนะครับ แนะนำว่า ตอนนี้แดนกลางของเรานะฮะ มีผู้เล่นน้อยกว่าบริสตอลนะฮะในแดนกลางนะครับ แนะนำว่าลองปรับแท็กติกนะฮะแนะนำเรื่องแท็กติกนะครับ ยังไม่ปรับครับ ดื้อครับลันครับปล่อยไปก่อนครับ ก็จะเข้านาทีที่ สามสิบ เนาะก็ บุกมาได้สักพักหนึ่งขึงเกมเล่นเสี่ยงนะก็ตัดสินใจว่าจะลด เล่นให้ปลอดภัยลงนะฮะ กลับมาเล่น control นะครับผม เพื่อคุมความได้เปรียบไปจนกว่าจะจบครึ่งแรกนะครับผม อือหือไม่ได้ น่าเสียดาย ครับก็แล้วตอนนี้ไลน์กิ๊กผู้ช่วยนะก็แนะนำว่าอ่า ตอนนี้ เห็นว่าเราค่อนข้างจะลำบากในการที่พยายามยิงให้ตรงกรอบนะฮะ ดูว่าเหมือนเราน่าจะโชคดีที่ขึ้นนำได้จากการยิงที่ยิงกว้างแบบนี้นะฮะ แนะนำว่า ให้ลองเอาบอลต่อบอลเข้าไปเข้าทำในกรอบเขตโทษแทนการยิงไกลแทนดูนะครับผม จิ้มฮะ เอาละแข่งต่อ ครับจบการแข่งขันในครึ่งแรกนะฮะผมนำอยู่ หนึ่งศูนย์ นะครับ ก็เริ่มครึ่งหลังนะครับ ผมจะปรับแท็กติกไปเป็น defensive นะเพื่อให้เล่นรัดกุมมากขึ้นนะครับ โอเค team shape ผมเล่นแบบ flexible นะฮะยืดหยุ่นธรรมดานะครับ เพราะว่า ให้ช่วยกันเล่นนะฮะ อาจจะยังไม่ถึงขั้นอิสระอะไรมากมาย ไปที่ opposition นะครับตำแหน่งของคู่แข่ง ผมก็ จิ้มคำแนะนำของผู้ช่วยนะฮะ ให้ปรับการเซตค่านะครับ ก็ปรับ มีดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะฮะมาอยู่กับบริสตอลนะครับอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย สามสิบแล้ว ยังสองดาวอยู่คุณภาพยังดีอยู่นะเนี่ยเด็กปั้น ผมซื้อมาใช้งานดีอยู่นะครับ แต่ว่าเล่นไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ นัด สามวันดีสี่นัดร้ายนะฮะ ยึดตัวจริงไม่ได้ โอเค ปรับแผนการเล่นครับ ขึงกลางครับ จาก สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง อัดตรงกลางครับ อัดกลางทั้งเซนเตอร์ฮาล์ฟสามตัวเพื่อเล่นรับเวลาบุกฮะโถมบุกนะครับผมบริสตอลเป็นทีมที่ ต้นครึ่งหลังทำประตูได้ค่อนข้างบ่อยทำประตูดีด้วยนะฮะโอ้โหเลยปรับไปเล่นป้องกันนะครับ ส่วน formation ผมไม่เปลี่ยนนะครับ ยังไม่เปลี่ยนผมใช้ สี่ สี่ สอง เพราะผมต้องการ เล่นรับฮะแล้วทิ้งคู่หน้าไว้เพื่อ สวนกลับนะครับผม ก็ระบบที่ผมเล่นนะครับ ก็กลางนะครับ ก็ธรรมดาเลยครับ จิ้มแผนมานะครับ สี่ สี่ สอง ที่มีให้เลือกนะฮะ จิ้มปั๊บขึ้นมาก็เป็น เซตแบบนี้ครับ เซนเตอร์ตัวกลางครับ เซนเตอร์มิดฟิลด์ฮะ ตัวหนึ่งเล่น อัตโนมัติให้เวลาผมปรับเป็น defensive อย่างนี้ก็จะลงมาเล่นนักป้องกันคู่ครับอีกตัวหนึ่งนะฮะ เหมือนฟูลแบ็กทั้งสองตัวนะครับเป็นอัตโนมัติทั้งคู่นะครับผม ก็ความถนัดตอนนี้ใน สี่ สี่ สอง ความถนัดในการเล่นนะฮะ formation ยังไม่เต็มนะไม่เป็นไร mentality หกสิบห้า tempo การเล่นจังหวะความคุ้นชินกับจังหวะอยู่ที่ เจ็ดสิบ ถือว่าค่อนข้างดีอยู่ครับ การเล่นครับถอยจาก ระดับปกติลงมาเล่นแคบลงนะฮะ ยืนติดมากขึ้นก็ได้ปกตินะครับผมไม่ได้ปรับอะไรมากมาย นะครับ เอาละ ก็พร้อมที่จะ ลุยข้างหลังครับ เอาละครับในที่สุดก็ได้ประตูขึ้นนำ สองศูนย์ นะฮะ นาทีที่ ห้าสิบ นะครับผม คราวนี้หลังจากพยายามครับ ไม่ล้ำครับลูกนี้ ล้ำมา สองสาม รอบแล้วครับ คราวนี้ผิดพลาดกันเองครับ เนี่ยครับ ทิ้งคู่หน้าไว้สองตัว ก็จะกดดันแนวรับได้อย่างนี้ฮะ ก็ เราจะขับครึ่งชั่วโมงก็กลางห้องเครื่องถูกแท็กเกอร์นะฮะ เจ็บคาตาอยู่ครับ ก็จะเปลี่ยนนะฮะ ก็ เดี๋ยวจะเอากลางซ้ายลงมายืนแทนนะครับ ตัวนี้เป็น ตำแหน่งหลักเขาเล่น ตรงกลางอยู่แล้วนะฮะ ใช้หมุนเวียนแล้ว ผมก็ จะเอา ปีกซ้ายนะฮะ ชาลีฟิลิป ลงไปเล่นแทนนะครับผม โอเคปรับ ไม่เป็นไรตัวเจ็บแก้ไขได้นักเตะยืดหยุ่นพอ ไหนๆก็ไหนๆครับครึ่งชั่วโมงแล้ว เล่นป้องกันมากเล่น defensive มากระวังระวังมากเดี๋ยวแฟนบอล ไม่ happy เรานำสองศูนย์แล้วเราโยกได้ผมปรับแท็กติกเป็นเล่น attacking ดูครับ เล่นเปิดหน้าสู้ สักช่วงสิบห้านาทีดูครับเผื่อได้อีกสักประตูหนึ่งฮะ เพราะว่าฤดูกาลที่แล้วทำแสบกับทีมอยู่ครับเป็นทีมที่เอาชนะผมได้ฮะ เพราะฉะนั้นหน้านั้นนี้มีโอกาส ยิงอีกก็ต้องเอาให้ยับครับ อย่าปล่อยให้ลอยนวลครับทีมพวกนี้ เวลารอดแล้วนัดที่จะเจอเราชอบปากดีฮะ อะไรเนี่ยอาจารย์ โอเคอาจารย์ใจดีเล่นในบ้านครับเล่นในบ้านแค่เตือน ดูซิลูกนี้อย่าบอกนะ มามือสามของเราจะทำได้ดีไหม ออนเบกยิงทิ้งโอเคไม่เป็นไร เข้า สู่ช่วง สิบห้าทีท้ายนะฮะผมก็คิดว่าจะเล่นให้เสี่ยงน้อยลงโดยปรับลงมาเล่น standard นะฮะ อยู่ตรงกลางนะฮะระหว่างการเล่นเสี่ยงกับเล่นปลอดภัยนะฮะผม โอเค นาทีแปดสิบแล้วฮะนักเตะเริ่มอ่อนล้านะผมก็จะเปลี่ยนตัวริมเล่นฝั่งขวาก่อนนะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งเขาจะเปลี่ยนตัวกลางนะฮะ เน้นความสดในแดนกลางครับ โอเค เสร็จแล้ว ท้ายเกมแล้วครับผม บริสตอลบุกไม่ขึ้นก็ปรับ จาก กลาง แน่นๆวางหน้าคู่เพราะบุกก็เปลี่ยนมาเล่น สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง เหมือนเดิมเหมือนกันนะครับผม ใกล้จบแล้ว ใครบอกว่า สี่ สี่ สอง จะเล่นแบบ TikTok ไม่ได้นะฮะ บางคนชอบเข้าใจว่า สี่ สี่ สอง ลักษณะการยืนมันไม่มีเรื่องของแนวทะแยงนะครับผม จริงๆคือถ้าไม่ยึดติดกับคำว่าแนวทะแยงเนี่ย คุณอย่าลืมว่าการขยับของตำแหน่งริมเส้นน่ะเขาขยับขึ้นมาเล่นในพื้นที่ว่าง ระหว่าง แดนกลางกับแดนรับแล้วก็แดนหน้าได้นะฮะมันเกิดแนวทะแยงอยู่แล้วโดยเชฟนะฮะ สี่ สี่ สอง เป็นแผนที่คุมพื้นที่ เต็มสนามที่สุดแล้วแผนหนึ่งนะครับผมสังเกตดีๆเห็นไหม นี่เอ๊ะ ไม่จำเป็นต้องมีแนวทะแยงสามเหลี่ยมอะไร ให้วุ่นวายครับ เล่นง่ายๆแผนง่ายๆนักเตะตัวไหนเอามาก็ลงเล่นได้เลยง่ายที่สุดนะ อันนี้ ถ้าใครเล่นแล้วแบบ ไปเจอทีมกำลังหนีตายแผนนี้โอเคสุด ปรับตัวง่ายสุดจบการแข่งขันครับ สองศูนย์ ฮะผู้ช่วยคุยหลังเกมแทนเรียบร้อยโอเค นี่มีกำลังใจชัดเจนนะฮะ ก็กด ข้ามเลย เห็นไหมครับ สี่สองก็ครองบอลได้ถึงเกมได้ นะฮะของการแข่งขันอาร์เซนอลแม่อาร์เซนอลเพิ่งเปลี่ยนโค้ช เตะล้มโค้ชป่ะเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนโค้ชใหม่ตอนนี้สถานการณ์ก็ยืดหัวหาเป็นจ่าฝูงอยู่ครับ โอเคนะ โอเคสเปอร์เหมือนจะดีก็ยังทรงๆไม่ขึ้นนะครับผม แต่วันนี้กองหน้าของผมผลงานค่อนข้างยิงที่ยิงกว้างน่าเสียดายฮะแต่ว่า หน้าปีกทำได้ค่อนข้างดีครับผม ก็คลิปนี้ก็เรียบร้อยฮะ จบแล้วครับผม